ต่อมเผือกชาวเน็ตกระตุกรัวๆเมื่อคู่รักป้ายแดงเปิดตัวคบไม่ทันมีประเด็นให้เอะใจอีกแล้ว เมื่อสาวสวยเก๋ไก๋สไลเดอร์จู่ๆก็ไปคอมเมนต์ในช่อง TikTok ของแฟนหนุ่มแน็กชาลีบอกว่าที่แน็กเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถทัศนคติดีไปงานไหนๆก็มีสติในการตอบคำถามมากๆ ขอให้พี่โชคดีอย่างที่อวยพรให้เก๋ไก๋แล้วขอให้พี่มีความสุขมากๆค่ะ ทั้งนี้เก๋ไก๋ยังได้ลบรูปคู่กับแน็กจนเกลี้ยง TikTok อีกทั้งพบว่าคลิปของเก๋ไก๋และแน็กที่เป็นคลิปคู่ใน TikTok โดนลบออกหมดหรือซ่อนคลิป งานนี้สื่อมติชนไม่รอช้าติดต่อสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของเก๋ไก๋ก็ได้คำตอบว่าน้องไม่เป็นอะไร เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วอยากลบคลิปเปิดคลิปอะไรปกติอยู่แล้ว ถามว่างอนหรือทะเลาะกันหรือเปล่า ผู้จัดการก็ชี้แจงในส่วนนี้ว่าไม่แน่ใจเพราะเป็นความสัมพันธ์ของน้องสองคน ถ้าเป็นแฟนคลับของเก๋ไก๋มานานจะรู้ว่าเขาบล็อกกัน unfollow กันอยู่แบบนี้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ก่อนจะเปิดตัวอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่ารอฟังความจริงจากปากเจ้าตัวกันดีกว่านะคะต่อมเผือกชาวเน็ตกระตุกรัวๆเมื่อคู่รักป้ายแดงเปิดตัวคบไม่ทันมีประเด็นให้เอะใจอีกแล้ว เมื่อสาวสวยเก๋ไก๋สไลเดอร์จู่ๆก็ไปคอมเมนต์ในช่อง TikTok ของแฟนหนุ่มแน็กชาลีบอกว่าที่แน็กเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถทัศนคติดีไปงานไหนๆก็มีสติในการตอบคำถามมากๆ ขอให้พี่โชคดีอย่างที่อวยพรให้เก๋ไก๋แล้วขอให้พี่มีความสุขมากๆค่ะ ทั้งนี้เก๋ไก๋ยังได้ลบรูปคู่กับแน็กจนเกลี้ยง TikTok อีกทั้งพบว่าคลิปของเก๋ไก๋และแน็กที่เป็นคลิปคู่ใน TikTok โดนลบออกหมดหรือซ่อนคลิป งานนี้สื่อมติชนไม่รอช้าติดต่อสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของเก๋ไก๋ก็ได้คำตอบว่าน้องไม่เป็นอะไร เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วอยากลบคลิปเปิดคลิปอะไรปกติอยู่แล้ว ถามว่างอนหรือทะเลาะกันหรือเปล่า ผู้จัดการก็ชี้แจงในส่วนนี้ว่าไม่แน่ใจเพราะเป็นความสัมพันธ์ของน้องสองคน ถ้าเป็นแฟนคลับของเก๋ไก๋มานานจะรู้ว่าเขาบล็อกกัน unfollow กันอยู่แบบนี้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ก่อนจะเปิดตัวอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่ารอฟังความจริงจากปากเจ้าตัวกันดีกว่านะคะ